แต่พอดิฉันโตขึ้นมา ความจริงมันก็ตบหน้าดิฉันอย่างแรงเลยแหละค่ะว่า ความสำเร็จถ้ามัวพึ่งแต่ความพยายามอย่างเดียวอ่ะ มันเป็นอะไรที่ไร้เดียงสามากๆ ยิ่งเฉพาะคนอย่างเราๆแล้วด้วยแล้วก็ ต่อให้พยายามมากแค่ไหน ความสำเร็จก็ไม่มีทางเหมือนกับคนอื่นได้
การยอมรับจริงๆมันมีหลายเลเวลเนาะถ้าเราไม่ได้ฝึกระบุให้ได้ว่าเราอยากได้การยอมรับแค่ไหนมันก็คงทำให้เราเป็นทุกข์ตลอดเวลาแต่การยอมรับอันแรกที่อยากจะแนะนำคือเราต้องยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนค่ะเพราะว่าการยอมรับตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราได้เดินหน้าต่อว่าจะทำยังไงให้เราได้รับการยอมรับจากคนอื่นได้ในสิ่งที่เราเป็น อันแรกคือเรารู้ตัวก่อนเนาะว่าเราอยากได้รับการยอมรับอันที่สองเรารู้ว่า อีกฝั่งหนึ่งทั้งสังคมทั้งคนรอบข้างอ่ะเขาคิดยังไงกับเราอันที่สามค่ะเราลองมาดูว่าเอ๊ะมันมีวิธีการไหนได้บ้างนะที่จะทำให้เราได้รับการยอมรับได้บ้างโดยที่ทำแล้วดีต่อตัวเองดีต่อคนอื่นดีต่อคนรอบข้างไม่ขัดต่อศีลธรรม ถ้าเราอยากให้คนอื่นยอมรับเรานะคะโดยเฉพาะพ่อแม่เราเนาะอันแรกเลยเราต้องไปดูให้ได้ก่อนว่าคำว่าการยอมรับในความหมายของคุณพ่อคุณแม่ที่เขานึกถึงคำนี้มันมีอะไรบ้าง อาจจะแยกเป็นหัวข้อได้เลยค่ะพ่อแม่อาจจะอยากเห็นลูกสำเร็จ ประสบความสำเร็จนี่คือเป็นการยอมรับของพ่อแม่หรือบางครั้งเขาอาจจะแค่ขอให้ลูกเติบโตได้อย่างสบายอกสบายใจไม่โดนใครเขาว่าอันนี้คือการยอมรับของพ่อแม่ถ้าเราระบุได้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆหาวิธีการเพื่อที่จะทำให้พ่อแม่ยอมรับเราในแบบที่พ่อแม่คาดหวังก็ทำได้นะคะ แน่นอนว่า สังคมมันใหญ่เนาะ เบื้องต้นเราอย่าตั้งเป้าหมายใหญ่ค่ะเพราะว่าเป้าหมายใหญ่ๆเนี่ยเวลาเราทำครั้งแรกเราอาจจะรู้สึกเฟลแล้วผิดหวังแต่ว่าถ้าหากว่าเราลองตั้งเป้าหมายเล็กๆดูสิคะการให้สังคมยอมรับ ขอบเขตขนาดเล็กลงหรือว่าไซส์เล็กลงแล้วค่อยๆทำทีละหน่อยมันก็จะค่อยๆสร้างความมั่นใจให้เรามากขึ้นแล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆก็เป็นไปได้นะคะ